ครับร้านอีลักกี้ช็อปรับเติมเกมมือถือทุกเกมในประเทศไทยนะครับ แล้วก็เปิดบริการมา 8 ปีรับรองไม่มีการ refund แต่อย่างใด เพื่อนๆทักมาได้นะครับ มีทุกเกมในประเทศไทย ฮ่าสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Black Clover M นะครับ อันนี้มีคนถามหมีเยอะมากครับว่า ID ผมพังหรือเปล่าวะ มีโนเอลตัวเดียวแล้วก็เปิดจูเลียสไม่ได้ ID พังนะครับ ก็อยากจะเริ่มเล่นรีใหม่ หรือว่าบางคนที่ เห็นจูเลียสจักรพรรดิเวทมนต์มาหูเห็นโนเอลเข้ามาแล้วอยากเล่นก็สามารถมาทำตามที่หมีบอกได้ วิธีนี้สามารถที่จะทำให้ได้จูเลียสกับโนเอล5ดาว2ตัวเลยครับ แบบชิวๆเลยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากรีสามารถไปรับ ID ได้ครับ หรือว่าจะทำเอาวิธีที่หมีบอกเราไปขายก็ได้อ่ะเดี๋ยวเรามาขออนุญาตดูราคาของโนเอลกับจูเลียสณวันนี้ตลาดวันนี้ก่อนนะครับ AA 1คือสุ่มโนเอล2ตัวจูเลียส1ตัวเห็นว่าบวก skill ก็คือ 250 บาท เอาง่ายๆนะบีพูดแบบเข้าใจง่ายเลย ถ้าเกิดเปิดโนเอลกับจูเลียสได้1 1อย่างละ1ตัวเนี่ย ประมาณ 200ถึง250 บาทครับ เพราะมันคือตัว end game ใช้ยาวนะโนเอลไว้แบบ PVE แล้วก็ PVP ส่วนจูเลียสนี่ไปแบบ PVP นะครับ เห็นไหม อันนี้ VV1 เห็นไหมครับ ก็อย่างละ1ตัวก็ได้ 200 บาท แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดจะรับจริงๆ อันนี้มีขอแนะนำนะ จากประสบการณ์ของหมีและ FC ที่เปิดตู้จูเลียสนะครับโนเอลบวกจูเลียสบวกลาเดสบวก skill คือตอนนี้ต้องบอกว่า การ์ดของ จูเลียสออกยากมากครับ การ์ดออกยากกว่าตัวเยอะ ส่วนใหญ่บางคนเนี่ยเปิดจูเลียสไป5ดาวแล้ว ยังไม่ได้การ์ดจูเลียสก็ยังมีนะครับ เพราะฉะนั้นบางคนก็อาจจะแบบโนเอลตัวเดียวอย่างเงี้ยจูเลียสตัวหนึ่งเขาเปิดไงก็ไม่ได้การ์ดเขาก็เลยมานั่งรีใหม่ ก็อันนี้มีบอกตรงนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าจะรี หรือว่าจะไปรับซื้อมีขอแนะนำให้เอาการ์ดจูเลียสครับ ถ้าจะรับซื้อจริงๆมีแนะนำเอาเป็นการ์ดจูเลียส1แล้วก็จูเลียสอีกตัวหนึ่งแล้วก็โนเอลถ้ามีลาเดสหรือว่ามีวิลเลียม หรือว่ามีโลตัสมาด้วยก็จะดีมากครับ แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรขอ3ตัวนี้ เอ้ยขอ3อย่างนี้คือโนเอลจูเลียสแล้วก็ การ์ดของจูเลียสนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆถามเอ๊ะทำไมการ์ดโนเอลถึงไม่เอาใช่ไหมการ์ดโนเอลเพื่อนๆสามารถไปเติม part ได้ตรงนี้ครับเนี่ยเติม part ได้แต่ของจูเลียสไม่ได้นะ <laughs> ต่อไปเราไปดูราคาแบบถ้าใครกะขายแบบแพงๆเลยนะครับ ตอนนี้ราคาจูเลียส5ดาวบวกปจตปจตคือการประจำตัว แล้วก็โนเอล5ดาวบวกประจำตัวทำกุญแจแล้ว5ดาว นั่นหมายความว่าราคาตอนนี้เอาแค่2ตัวนี้5ดาว2ตัวราคาประมาณ 4,000 ถึง 4,500 บาทมีคนรับเลยครับ อันนี้หมีเช็คราคามาจากในบอร์ดนะ ถ้าถามหมีใช่ป่ะ เกิดเป็นผู้เล่นใหม่คิดว่าอยากจะไปเปิดใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวฟังหมีนะ หมีมีเพื่อนที่เป็นสุลต่าน เติมจูเลียส5ดาว หาแค่การ์ดประจำตัว เขาหมดไป 30,000 บาท นี่เรื่องจริงนะ เขาหมดไป 30,000 บาท เพราะนั้นคำถามพวกนี้เพื่อนๆไม่ต้องถามเลยว่า เฮ้ย ผมไปซื้อรับ ID แบบนี้ กลับไปเติมเองไหนคุ้มกว่า ซื้อ ID คุ้มกว่าเยอะครับ บางทีเพื่อนๆไปกดนะ เขาขาย 4,500 เพื่อนไปต่อสัก 3,000 3,500 เขาขายแล้วก็กำไรเลยใช่ไหม และ ID พวกนี้หมีจะบอกเลยนะ จูเลียส5ดาว โนเอล5ดาว ID ไม่มีทางตกครับ มันสามารถขายยังไงก็มีคนเอา เพราะว่าไอ้2ตัวนี้มันคือตัวที่ดีที่สุดในเกมนะครับ ยัน patch JP ตอนนี้2ตัวนี้ก็ดีไอ้ผู้หญิงคนนี้ก็เป็นไรชนตูดกูจังเลยอู้ เดี๋ยวหมีจะบอกวิธีหาเพชร 40,000 นะครับ แล้วก็ตัว 300 ถ้าเกิดเพื่อนๆทำตามหมีเนี่ย สามารถทำจูเลียสกับโนเอล5ดาวได้ เพื่อนๆจะไปทำขายก็ได้ อันนี้เรื่องของเพื่อน หรือเพื่อนๆจะทำมาเล่นเอง สำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นที่พลาดเปิดตู้มั่วไป ก็สามารถมาเริ่มใหม่ได้ครับ จะได้จูเลียส5ดาวกับโนเอล5ดาวแน่นอนนะครับ เพราะนี่คนถามมาเยอะนะ เพราะว่ามีคนบอกมีพี่หมีครับผมจะเลิกเล่นแล้วผมโดนโนเอลผมก็จะเลิกแล้วไปเปิดจูเลียสไม่ออกอีกผมจะเลิกเล่นแล้วครับ ก็ลองมาทำวิธีนี้ของหมีได้ครับ เดี๋ยว จะพูดให้ฟังนะครับ คือ เอาหมีพูดแบบเข้าใจง่ายนะ วิธีเริ่มมา ID นะ เพื่อนๆเริ่มเกมมาเล่นไปสักพักหนึ่ง 1-5 ก่อน พอบน1ที่5เสร็จเนี่ย มันจะให้เปิดฟรี 10 โลครับ
How about a thank you for bailing you out again?
เราจะได้ เจชาร์ลอตเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่นะอาจจะไม่รู้เจชาร์ลอตอะไรวะ ชาร์ลอตคืออะไร ชาร์ลอตแครอทหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเพื่อนกันนะ นี่เจชาร์ลอตตัวนี้ครับเปิดฟรี 10 โลจะการันตีได้แน่นอนพอหลังจากนี้เสร็จให้เพื่อนๆกดที่จดหมายครับ จดหมายอยู่ไหนวะอ้ออยู่ขวาบนตรงนี้ มันจะให้ตั๋วสุ่มมาทั้งหมด 40 โล ก็ 40 โลเนี่ยแหละครับ ให้ไปเปิดตู้อ่ะเปิดตู้อะไรใช่ไหมครับอ่ะ ให้เพื่อนๆตัวเปิดตู้จูเลียสก่อนเลยอันดับแรก 40 โล ให้ได้จูเลียส1ตัวกับการ์ดประจำตัว1ตัว แค่นี้ครับได้เล่นได้เลย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าเฮ้ย อยากจะรีแบบจริงจังอย่างที่หมีลงให้ดูใช่ไหมเขาจะรีอย่างนี้ครับ เอาจูเลียส1ตัวการ์ดจูเลียส1ตัว แล้วก็ไปเอาโนเอลนี่ครับตัวเนี่ยผู้หญิงโอ้โหรูปร่างดีสวยสวยงามนี่ไม่ใช่ไอโกสไม่ใช่ชามี่นะตัวนี้ครับโน เอลนี่
How about a thank you for bailing you out again?
เนี่ยแหละเขาจะเอา จักรพรรดิเวทมนต์จูเลียส1แล้วก็การ์ดจูเลียสแล้วก็โนเอลเอา3อย่างแค่นี้เพื่อนๆเล่นได้เลยครับ ส่วนการ์ดโนเอลไม่เป็นไรการ์ดโนเอลถ้าเกิดเพื่อนๆจะเล่นยาวก็ค่อยไปเจิม Battle Pass ก็จะได้การ์ดแค่นั้นครับจบสำคัญทั้งคู่แต่ว่าการ์ดจูเลียสค่อนข้างดีมากนะควรจะต้องมี ถ้าเกิดไม่มีเพื่อนๆจะไปเติมเองตอนหลังก็ได้หมีไม่ว่าอะไรนะอาจจะโดน 30,000 บาทแล้วไม่ได้อันนี้หมีก็ไม่รู้นะอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันขอให้โชคดี หลังจากที่เรามีจูเลียส1ตัวการ์ดประจำตัวของจูเลียส1แล้วก็โนเอล1แล้วใช่ไหมครับเรามี3อย่างแล้วสิ่งต่อไปก็คือเราต้องหาเพชรแล้วใช่ไหมเพราะว่าเราจะมาเปิดตู้เดี๋ยวมีขอบอกก่อนว่าจะมีวิธีหาหินทองครับหิน ทองใช้ทำอะไรใช่
How about a thank you for bailing?
ไหม อุ้ยหมีใช้ไปหมดแล้วว่ะ มาดูตรงนี้ก็ได้ครับ อ่ะนี่ครับหินทอง หินทองเนี่ยเอาไว้อัพดาวตัวละครเลยครับ อัพได้เลยจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่จูเลียสกับโนเอลก็สามารถอัพได้ ตอนนี้มีวิธีหาอยู่ทั้งหมด 5 ก้อนนะครับ อ่ะ3ก้อนแรกหาจากไหนเป็น quest ซ้ายกลางเลยครับจะเป็น quest แมกมาแต่ว่าหมีทำไปแล้วเพื่อนๆผู้เล่นใหม่เข้ามาจะเห็นเลยครับ quest แมกมาตรงซ้ายเพื่อนๆนั่งไล่ทำให้หมดเลยหมีเคยทำคลิปไปแล้ววิธีทำไกด์ผ่านทุกอย่างของแมกมาเพื่อนๆจะได้หินทั้งหมด3ก้อนอันนี้1อย่างแล้วนะครับต่อไปก็คือขวากลางครับ quest ระดับสูงให้เพื่อนๆทำผ่านก็จะได้อีก1เป็น4อีกอันนึงคือ quest ไอ้นี่ครับ raid boss แลกของแต่ตอนนี้มันจบกิจกรรมไปแล้วเพื่อนๆต้องรอเดือนหน้าเดี๋ยวเดือนหน้าจะมีให้แลกครับอันนี้หมีฟังจาก spoil จาก ทางทีมงานมาเขาบอกมีอย่างเงี้ยนะ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับไม่มีแลกแล้วมันไปหมดแล้วเพื่อน ไม่ต้องเสียใจครับเดี๋ยวเดือนหน้ามีให้แลก อ่ะแล้วทีนี้พอเดือนหน้ามาเพื่อนๆทำอะไรเสร็จตรงนี้เสร็จเพื่อนก็จะได้5ก้อนพอดีแต่เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับมันจะมี quest ชั้นสูงตรงเนี้ย quest ชั้นสูงตรงนี้ นี่มันจะรีทุก20วันครับให้เพื่อนๆทำ quest ให้เสร็จมันก็จะกลับมารีใหม่เพื่อนๆก็ทำเก็บดาวไปเรื่อยๆต่อไปเพื่อนๆก็จะได้หินทอง5ก้อนแล้วถูกไหมครับ ต่อไปก็คือวิธีการหาเพชรทั้งหมดทั้งมวลนี้หมีจะรวมให้หมดเลยนะแล้วก็ตั๋วสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าเป็นผู้เล่นที่แบบอยากกลับใจโห ID ผมพังแล้วครับพี่หมีผมไปต่อไม่ได้ก็มาลองทำตามนี้ดูหมีจะบอกว่า2วันนี้มีคนทำตามวิธีหมีเนี่ย แล้วเขาไป5ดาวจูเลียทั้งโนเอล2ตัวเรียบร้อยแล้วครับหมีก็ยังไม่คิดอยู่เฮ้ยโอ้จริงๆตอนนี้เราพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้นะสำหรับบางคนที่เกลืออยู่ก็สามารถที่จะมาทำตรงนี้ก็ได้2เทพเจ้า5ดาว2ตัวก็จบเลยประมาณนี้นะครับ มันก็ดีกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆสายฟรีอ่ะเพื่อนๆจะมานั่งรอเก็บเพชรวันละ150เก็บไปตู้จูเลียสออกก่อนแน่นอนถูกไหม อ่ะต่อไปนะครับก็คือการใส่โค้ดก่อนเลยโค้ดจะได้ตั๋วได้เพชรเยอะมากครับ เพื่อนๆกดตรงซ้ายกลางเห็นบ้านรูปโทรโข่งเสร็จแล้วกดตรงข้างล่างเนี่ยเลยครับเห็นบ้านรหัสและรับตรงนี้ เดี๋ยวมันจะมีใส่รหัสเราให้เพื่อนๆกดก๊อปครับ AID แล้วเพื่อนๆก็ใส่ไปเดี๋ยวมีขออนุญาตแปะโค้ดเลยครับที่ใส่ได้ทั้งหมดนะจริงๆมันมีอยู่ประมาณ30โค้ดแต่ว่าโค้ดเก่าตอนนี้มัน error ไปหมดแล้วคือมันจำกัดจำนวนหมดแล้ว เพื่อนๆใส่โค้ดตรงนี้จะสามารถไปเปิดตู้เพิ่มได้จริงๆ เพื่อนๆเก็บจดหมายตรงนี้40 โลแล้วใส่โค้ดด้วยครับน่าจะเปิดได้ประมาณ50 โลถ้าใส่โค้ดด้วยนะ ต่อไปรวมวิธีการหาเพชรทุกอย่างในเกมนะครับ ถ้าเพื่อนๆผ่านด่านบทที่ 1-6 มันจะได้เพชรเยอะแต่ว่าบางทีมันยากไปใช่ไหมเพื่อนๆ add เพื่อนหมีมาได้เลยครับเนี่ยเห็นชื่อหมีป่ะ add เพื่อนมาเลย add เพื่อนมาแล้วก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้ก็ได้บอกว่าผมชื่ออะไรแล้วเดี๋ยวหมีจะ add ไปแล้วยืมโนเอลหมีไปยิงผ่านได้ทุกด่านครับไม่ต้องกลัว
How about a
บทที่ 1 บทที่ 6 ยิงขี้แตกหมดรับประกันเลยโนเอล
for bailing you out
crit rate 75มั่นใจครับยิงหายหมดแน่นอนนะ ก็สำหรับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะยากใช่ไหมครับ แนะนำให้พยายาม add เพื่อนผู้เล่นโหดๆไว้เลย30คน แล้วก็เล่นด่านเล่นด่านเล่นด่านไม่กี่วันก็ผ่านครับ ส่วนใหญ่ คนที่เขาขาย ID โนเอล5ดาวจูเลียส5ดาวเขาทำกันอย่างเงี้ยแหละ พอเพื่อนๆยืมเพื่อนเสร็จใช่ป่ะเดี๋ยวหมีกดให้ดูอ้าวจิบหายแล้วกูลงด่านอยู่ว่ะ กดเข้าไปตรงนี้ครับ มันจะมีคำว่ายืมเพื่อนอยู่ตรงไหนวะแป๊บนึงนะ นี่เพื่อนๆเห็นซ้ายกลางจอไม่ช่วยเหลือไหมครับนี่ ถ้าเพื่อนๆยืมเพื่อนใครไปตรงนี้มันจะมีขึ้นครับเห็นไหมเพื่อนๆก็ยืมเพื่อนใครก็ได้ไม่มีใครก็ยืมหมีมาก็ได้ครับเดี๋ยวเอาโนเอลตั้งให้ แล้วประกันยิงขี้แตกขี้แตนหมดแน่นอนนะครับประมาณนี้ ทีนี้เพื่อนๆก็น่าจะผ่าน quest บทที่1ถึงบทที่6ได้แล้วแบบไม่ยากเพื่อนๆเล่นเนื้อเรื่อง quest เลยครับเห็นเพื่อนๆเห็นเขาว่าเร็วๆนี้ป่ะอันนี้แหละเนื้อเรื่องคืนนี้หมีจบหมดแล้ว เพื่อนๆถ่าย quest เนี่ยเพชรทั้งหมดบทที่1ถึง6เนี่ยจะได้อยู่2เป็นเพชรอันนี้จบไปในส่วนการหา quest อันแรกนะครับต่อไปอันดับที่2คือเข้ามาที่รังเลยครับแล้วก็เล่นกับพี่หัวหน้ากระทิงดำยามิ ซึเคเฮโร่นะครับผม เล่นไพ่กับแกแกเล่นเก่งนะแต่ได้เพชรนะครับก็พยายามสู้แกนะมีขี้เกียจเล่น ต่อไปก็คือการหาดาวนะครับ270อันนะครับตายแล้วตายแล้วว่ะ ไปไม่ได้เดี๋ยวดีขอ cancel ตรงนี้ไปก่อนไม่เป็นไรครับกำลังฟาร์มอยู่ กด XP 3,000ตรงนี้ครับนี่ ตรงนี้หลักการเดียวกันเลยครับให้เพื่อนๆยืมเพื่อน อันนี้ต้องยืมเพื่อนนะต้องยืมเก่งๆเลย30คนขอเลเวล130คนแค่นั้นครับยังไงก็ผ่านนะ นี่ให้เพื่อนๆถ่ายเพชรทุกด่านเลยเห็นไหมครับ บทหนึ่งมันจะได้เพชรอยู่ที่300กับ200นะครับเห็นปะ เนี่ยเพื่อนๆถ่ายให้หมดเลยแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสำเร็จ270ตั๋วเนี่ยเอ้ย270ดาวก็จะได้ตั๋วอีกประมาณ70อันนี้จบไปในส่วนอันที่3นะครับการรวบรวมการหาเพชรทุกอย่างนะครับต่อไปอย่างที่4นะก็คือภารกิจ up level ครับ40ตัว ต่อไปภารกิจ7วันเพื่อนๆก็เล่นไปถึง7วันแค่นั้นเองนะครับจะได้เพชรถึง 3,000 แล้วก็ตั๋ว5แล้วก็ เตะกล่องตามเมือง เตะกล่องตามเมืองอันนี้หมีทำไกด์แล้วเดี๋ยวหมีจะลงใต้คลิปไว้แล้วกันสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเพราะว่าถ้าเกิดมาพูดในนี้มันยาวมากครับ เตะกล่องตามเมืองมันจะได้เพชรประมาณ 4,000 ครับแล้วก็เตะกล่องได้ทุก6ชั่วโมงเพื่อนๆก็อย่าลืมไปเตะด้วยนะกล่องนึงจะได้เพชรอยู่ประมาณ10ถ้าโชคร้ายก็ได้เงินนะครับ ต่อไปก็คือจอมเวทมือใหม่ตัวอีก10แค่นี้ครับจบแล้วอันนี้คือการรวบรวมเพชรทั้งหมด 40,000 นะครับแล้วก็ตั๋วประมาณ300ถ้าเพื่อนๆทำตามที่หมีบอกตรงนี้หลังจากที่เพื่อนๆได้เพชรกับตั๋วทำไงต่อใช่ไหมครับ รออะไรครับอัญเชิญเลยครับอันนี้หมีแนะนำนะถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดจูเลียส อันนี้แนะนำนะให้เปิดจูเลียสซ้ำ2ตัว เอ้ยต้อง3ตัวตัว main 1ตัวแล้วก็ตัวซ้ำอีก2มันจะเป็น2ดาวใช่ไหมครับแล้วมีการ์ดหมีจะบอกจูเลียสเอาแค่นี้ก็คือเก่งแล้วครับ แต่ทำไมไม่เปิดต่อใช่ไหมหมีแนะนำให้เปิดโนเอลครับ เพื่อนๆรูดโนเอลให้5ดาวไปเลย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดโนเอลไม่ถึง5ดาวแต่ถ้าเกิดจริงๆเอาความจริงนะเพชร40,000แล้วก็ตั๋ว300มันต้องได้โนเอล5ดาวอยู่แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ซวยนะครับ อันนี้สมมุติเพื่อนๆอาจจะได้โนเอล5ดาวเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วเพื่อนๆก็เพชรเหลือเท่าไหร่ก็ไปลงกับจูเลียสต่อเลยครับเปิดให้หมดเลยเอาจูเลียส5ดาว หลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ควรจะทำ quest เหลืองที่หมีบอกหินเหลืองตรงนี้เห็นว่าแมกมา3แล้วก็ quest ระดับสูงอีก1แล้วก็รอเรดบอสอีกเดือนหน้าเพื่อนๆก็ดูตัวไหนเลยครับโนเอลกับจูเลียสตัวไหนที่ยังไม่5ดาวเพื่อนๆก็อีก4หรือ5หินเนี่ยเอาไปใส่ แค่นี้ครับจบแล้วเพื่อนๆก็จะได้จูเลียสกับโนเอล5ดาวแบบไม่ต้องเติมเลยแล้วก็ได้การ์ดโนจูเลียสด้วยถ้าเกิดเพื่อนๆรีเอาตอนแรกนะอย่างที่หมีบอกตอนแรกที่ควรรีเนี่ยคือการ์ดจูเลียสเพราะมันออกยากแล้วก็ตัวจูเลียส1ตัวแล้วก็โนเอล1ตัวแค่นี้ครับจบเลย โอเคครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบ รีไอแบบพยายามเล่นแล้วแต่คนมันดวงเกลือนะก็อยากจะเริ่มชีวิตใหม่ก็มาลองทำตามที่หมีบอกได้ครับ รับประกันเลยมั่นใจทุกคนจะได้จูเลียสแล้วก็โนเอล5ดาวแน่นอนแล้วก็สามารถเล่นได้ทุกคอนเทนต์แบบ easy นะครับ เดี๋ยวมีขอพูดถึงตัวละครก่อนโนเอลเป็นตัวละครที่ PVE ลงทุกคอนเทนต์ PVP ก็ลงทุกคอนเทนต์ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรจะเน้น5ดาวก่อนเลยถ้าเกิดเพื่อนๆกะไม่เติมนะ
Bailing you out again.
ดูจากหมีก็ได้การันตี5ดาว จูเลียสหมีใช้แค่2ดาวการ์ดก็ไม่มีหมีก็เล่นได้ PVP หมีก็ตบได้หมดเพียงแต่ถ้ามีมันจะดีกว่าแค่นั้นเองครับ ส่วนตัวจูเลียสเนี่ยมันลง PVE ก็หมีใช้คำว่าใช้ได้แต่ไม่ทุกคอนเทนต์แต่ถ้าเกิดเป็นในส่วน PVP นี่โคตรเก่งเลยที่ PVP คือให้ tier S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  แต่ถ้าเรามี2ตัว5ดาวได้ก็ดีครับสำหรับคนที่แบบว่าอยากไม่เติมแต่ว่าอยากขยันก็ลองวิธีนี้ได้นะครับ แต่ในส่วนคำถามว่าถ้าเกิดผมไม่อยากรีอ่ะผมขี้เกียจมานั่งไถ่เพชรผมเลยครับพี่หมีก็สามารถจัดได้เลยครับไปหา ID ซื้อเลยครับ 3,000 ถึง 4,000 อ่ะเอาจูเลียส5ดาวต้องมีการประจำตัวด้วยนะแล้วก็โนเอล5ดาวมีการประจำตัวขอ2อย่างแค่นี้ครับถ้าเกิดมีในส่วนลาเดสมีโมซ่าแล้วก็ลาเดสด้วยจะทำให้เกมเล่นง่ายไปเลยนะมีโลตัสด้วยนะครับ เพื่อนๆสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าใครอยากจะรี ID มีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับหรือว่าใครอยากจะยืมตัวละครหมีก็มาพิมพ์ได้เลยครับว่าผมชื่อนี้ครับพี่หมีขอยืมหน่อยบอกได้เลยเดี๋ยวกดรับให้หมดเลยครับ เผื่อจะได้ช่วยเคลียร์ผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับที่แบบไม่ผ่านบทที่1-6นะครับ เอาเป็นว่าก็ขอให้ทุกคนโชคดีและกันขอให้คนเปิดได้จูเลียส5ดาวกับโนเอล5ดาวนะครับคือคลิปนี้ที่ทำไม่มีอะไรเลยครับเพราะว่าเห็นคนบ่นเลิกเล่นเยอะมากเลยนะตอนโนเอลอ่ะคนลงขาย ID เป็นร้อยนะพอมาจูเลียสแม่งคนลงขาย ID เป็นพันเลยเพื่อนๆลองไปดูเลยคนขาย ID ไม่ไหวครับเปิดการ์ดจูเลียสแม่งไม่ได้เลยผมจะเลิกเล่นแม่งแล้วครับผมไม่เล่นแล้วก็เผื่อลองเปลี่ยนใจดูแล้วกันถ้าเกิดสมมติถามหมีนะระหว่างว่าเพื่อนๆจะไปเติมเอา5ดาว2ตัวนี้ใช่ป่ะหมีบอกเลย 30,000 บาท อย่างต่ำนะมีใช้คำว่าอย่างต่ำ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไปซื้อใช่ไหมไปซื้อ ID หมีแนะนำนะหาคนเป็นกลางนะ เพื่อนๆจำไว้เลยนะถ้าจะซื้อ ID อ่ะราคาเกิน500บาทขึ้นไปควรเป็นกลางทุกอย่างเดียวครับ เพราะว่าสมัยนี้ไว้ใจยากหาคนเป็นกลางเชื่อหมีหาเป็นกลางไว้ใจได้แล้วจะดีที่สุดครับ เพราะว่ามันก็มี <laughs> คนโดนโกงเยอะนะ คนโดนโกงเยอะ ก็ขอให้ทุกคนเล่นเกม Black Clover M อย่างมีความสุขนะครับเผื่อมีอยากให้หมีทำไกด์เดียวเกมนี้ก็มาใต้คอมเมนต์ได้นะ ส่วนใหญ่ที่ทำมาทุกวันนี้ก็คือคนขอนะครับแล้วเจอกันนะครับ